เย้ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้พี่ต่ออยู่ที่นี่เลยด้านหลังนี่ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข มาทำไมเหรอ มานี่เลยครับ มายื่นมาร์คเอ่อกันแดดแล้วก็เซรั่มเพื่อตรวจสารสเตียรอยด์ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าของพี่ไม่มีไม่มีแน่นอนชัวร์แต่นี่คือใบเสร็จได้มาเรียบร้อยแล้วก็อีก
จริงๆเราตรวจไปแล้วทีนึงแล้วนะ
ใช่ตรวจไปแล้วทีนึงแต่
แต่เราตรวจทุกปี
ใช่ แต่คราวนี้เราตรวจทุกปีแล้วอยากอยากได้เอ่อใบยืนยัน
เออเพื่อมาตรฐาน
confirm จากทางราชการเลยนี่ครับใบเสร็จ
ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลยเนาะ
นี่นี่ใบเสร็จอีก ยี่สิบ วันรู้ผล เดี๋ยวเขาจะส่งให้ทางไปรษณีย์หรือแม่พี่ออกก็จะมารับเองเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวพอได้ปุ๊บจะรีบอวดเลย แชร์กันให้มากที่สุดเลยจะได้รู้ว่าของพี่อ่ะ ดีจริงแน่นจริงปลอดภัยมาตรฐานสูงรับรอง เย่เดี๋ยวเจอกันจ้า บ๊ายบาย ร้อน
ยี่สิบวันผ่านไปค่ะ คุณนิสิตคะ จดหมายค่ะ
อะไรอะคุณแม่ โอ๊ย ขอบคุณมากจ้า
เอาละจากคลิปข้างต้นนะครับ พี่ขอรวบรัดตัดความเลยแล้วกัน เอกสารอยู่ในมือพี่เรียบร้อยแล้ว นี่ให้ดูก่อนชัดๆหนึ่งแผ่น ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่หกชลบุรีนะอ่าดูแค่นี้นะครับ ใบแรกเลย Magic Glossy Sunscreen ให้ดูปุ๊บ ไม่พบสารนะครับ อืม ตัวที่สองนี่ Magic Wonderland Mask Mousse นะครับ ไม่พบสารนะครับ ตัวสุดท้าย Magic Super Serum นะครับ ไม่พบสารเหมือนกัน นี่แหละครับ จริงๆ พี่ได้เอกสารตัวนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าพี่ไม่มีเวลาขึ้นมาแถลงข่าวเนื่องจากป่วยนะ วันนี้ก็เลยเอามาให้ดูกันเต็มๆเลย เอกสารทุกอย่างตอนนี้อยู่ในมือครบที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็อย่างที่บอกว่าตัวนี้ไม่ถือว่าเป็นการโฆษณาให้กับทาง Magic นะครับ เพราะถือว่าเอ่อพี่ถือว่าเป็นการมาประชาสัมพันธ์ละกันว่า ของพี่ไร้สารจริงๆ เพราะหลายๆ คนสงสัยชอบเข้ามาถามพี่ใน inbox อยู่เสมอๆว่าของพี่ปลอดปลอดสารจริงไหม ก็ตัวนี้ครับเป็นเอกสารจากทางราชการที่ยืนยันและ confirm ว่าไม่มีสารแน่นอนนะครับ น้องๆ พี่ๆเอ๋ยนี่ตาคุดแน่นอน ก่อนหน้านี้เคยโพสต์ลงใน Facebook Fanpage แล้วก็ทาง ไอ จี ลงไปแล้วบ้าง ก็มีกระแสเข้ามาว่าตัวนี้เราทำเองหรือเปล่าเอกสารพี่บอกเลยนะ ตาคุดประทับมาแน่นขนาดนี้พร้อมลายเซ็นของข้าราชการเนี่ยพี่คงทำเองไม่ได้ เพราะการที่พี่ออกมายืนยันขนาดนี้ถ้าพี่ถ้าพี่ทำเองก็ถือว่าพี่ติดคุกแน่นอนความเป็นเอกสารโอเคป่ะจบนะ ก็มีเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้ที่จะมาพูดให้ฟัง เดี๋ยวมีอะไรจะมาแจ้งแถลงไขกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย